สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ศึกษาดูงานแล้วก็เฮ็ดสัญญาจ้างต่อ
สัญญาจ้างเขาประเทศหอดตีหาดอกเนาะตอมเนาะ
ด่าเลยด่าเลยด่าหลดบอดสร้างเขาเฮ้ยอันพายุเขาหายกินเดินจะมาแจ้งพายุสแตกเนาะจะมาแจ้งเขาไปกินเขาเนาะจะมารับเนาะ
เอาใครก็บอกว่าเขาเมื่อเด็กตีสามตีสี่อย่ามาคาดหวัง
เดิกหยังแจ้ง
บอแจ้งเมาบาปห้องก็ตีห้าหนึ่ง
คันได้ไปน้ำกันพยาบาลกับนี่ลุยกวนปอนปอยเอียนลงตุ่ม
กูเตอร์
พยาบาลพยาบาลนี่กูก็สิบ่สงสัยดอกกูก็สิบ่เงิดแต่กูเงิดอีลอยนี่แม่นี่นี่ แล้วก็ผ้ามูยางพร้อมเด้บ่แม่นพยาบาลเด้ผ้ายางอีนี่ผ้ายาง
อย่าจมเขาจมอยู่เขาว่ามันจะเทา
ล่าสุดเอว่าไปตะวันแดงประมาณชั่วโมงกว่า บ่นั่งจักเทื่อ ยืนเก็อีเขามีให้นั่งก็ให้ผู้ขาดีนั่ง
เขายืน ไม่ไปผับเขาก็ต้องยืนจอยแบบดึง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 ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อย่าบอกหลาย มีมีประโยชน์ไปเย้ามีมาขายครีมพี่น่ะโลชั่นโตเกียวบ่ลืมท่าขาท่ากันพี่น้อง ขาแหล่ๆ
คนก็ขึ้นเป็นยอมแบบนั้น
เพิ่มความขาวด้วย อันพี่น้องใส่อันนั้นยูเดอร์ใส่สเตย์ยูเดอร์ ทาโลชั่นนะคะทุกคนทาโลชั่นเพื่อแบบว่า ความมั่นใจเวลาเขาใส่สั่นหรือว่า เขาช่อแขนช่อขาช่ออย่างสีนะพี่น้องคะโลชั่นน้ำหอมโตเกียวมึงเมืองลูก
เจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์
ลูกกูแน่เมืองหนามึง
เกตปากเตื้อยหลายลูกคนผู้หาย
ลูกแน่เมืองนา
น่า
ลูกแน่เมืองนาด้วยความแบบว่าแม่ยุ้ยพาพ่อผมไปไหนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ